สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ ตัวปั๊มเพลาลอยนะครับ นี่นะครับ เป็นปั๊มเพลาลอยขนาด สาม นิ้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ผมเอาดินน้ำมันอุดไว้นะครับ นี่นะครับ มาดูตัวฐานนะครับ ตัวฐานเป็นใส่น็อตตรงนี้นะครับ ใส่รูเดิมกับรถไถเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องยันมานะครับ เครื่องนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับ ดูนะครับ สายส่งนี่ก็ยาวประมาณ ไอสายผ้านี้มันยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ สายผ้านี่ยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ ซื้อมาก็ประมาณ สามร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ก็มาต่อกับ เป็นสายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ก็ ขนาดความยาว สิบ เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูความแรงของน้ำนะครับ น้ำก็ออกประมาณนี้นะครับ มันรั่วระหว่างทางนะครับ ตรงข้อต่อก็ไม่ได้มัดไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมรดหญ้าแพงโกล่านะครับ นี่นะครับ ก็พอได้สูบน้ำใส่นะครับ นี่นะครับ ดูแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ นี่นะครับ มันมีพวกไมยราบอยู่นะครับ โอ้คลิปนี้ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ